วยชาวบ้านร่วมกันครับพี่ครับ ได้ครับพี่ ครับพี่ เบื้องต้นเดี๋ยวเขาลองไปตรวจสอบ เดี๋ยว
ไปตำรวจบ่เห็นโตมันก็กลับคือเก่านั่นแหละ จักมันไปอยู่แจใด
ก็นี่ละก็คือปัญหาที่ต้อง
ปัญหาใหญ่ครับ ตำรวจไปถึงก็บ่เห็นก็กลับ
บ่ให้เบื้องต้นอยากให้พี่เห็นความตั้งใจที่ผมประสานงานซอยเหลือเนาะ
ครับผม
เนาะครับเนาะ
ตั้งใจ
เดี๋ยวบ่แม่นว่ามาฮอดปุ๊บกับผม ใจผมคันผมมีอำนาจนะ และสั่งการได้ แล้วมีงบประมาณ หรือมีกำลังพลนะ ลูกเจ้านี่คอยบอกเลย คันถามว่าพ่อกับแม่ว่าเอาลงมูลบ่ กูจะเอาลงมูลให้เลย เออ เฮ้ย เงียบก่อนดิ ขออนุญาตเรียนสายท่านผู้กำกับอนุภาพครับ สวัสดีครับนายครับ ผมจอนนี่มือปราบครับนาย ตอนนี้มีลูกบ้านของท่านครับ ชาวบ้านในพื้นที่เบญจลักษ์มาพบผมมีความเดือดร้อนอย่างสูงยิ่ง เบื้องต้นผมประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจในระดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย แต่ผมตอนนี้ผมอนุญาตถ่ายคลิปเพื่อสะท้อนไปยังนายกรัฐมนตรี